ธรรมะและคีตการล้านนา ซอปื้นเมืองเรื่อง มหาเถระประวัติตั้นพระครูบาเจ้าอภิจัยข่าวปี วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดละปูนภาคทวนสองผลงานการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ปูชนียสถานและสาธารณประโยชน์เรื่องราวบุญยฤทธิ์ปาฏิหาริย์พร้อมทั้งอวสานแห่งชีวิตนักบุญครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ตอนท่วนห้า บุญยฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของตั้นพระครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ขับสอน้อมถวายเป็นอริยสังฆปูจาโดยแม่ครูบัวซอนถนอมบุญศิลปินแห่งชาติและ ขวัญชัยสุรินทร์ศรี นักดนตรีปีจุม ปีก้อยธานุพงษ์มีสัต ปีกลางชัยวัฒน์คัดสิงแก้ว ปีเล็กครูอุดมลีตระกูล และจ้างสึงพิษณุการสายแก้ว ขอเจิญตั้นศรัทธาสาธุชนตั้งหลายน้อมโสดสดับฮับฟังธรรมะและคีตการล้านนา ซอปื้นเมืองเรื่อง มหาเถระประวัติตั้นพระครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดละปูนภาคทวนสองผลงานการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ปูชนียสถานและสาธารณประโยชน์เรื่องราวบุญยฤทธิ์ปาฏิหาริย์พร้อมทั้งอวสานแห่งชีวิต นักบุญครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ตอนท่วนห้า บุญยฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของตั้นพระครูบาเจ้า อภิชัยข่าวปี ได้ณโอกาสบัดนี้ วัดพระธาตุห้าดวงตีบวงสวงกราบไว้เมินมาแต่ไทยได้เป็นปันกว่าปีตั้งแต่สมัยเจ้าจามมารีฮักษาธานีเมืองลี้เก่าก่อนจนเต้าสมัยเจ้านิ้วมืองามตายในเขตคามเมื่อนานสืบซ่อนวิญญาณฮักษาเมินมาตะก่อนเช่นป่ออุ้ยแม่มอน มาบง
โอ้ เมินขนาดแล้วนี่เนาะ
เมินนักแก่เนอ พระธาตุห้าดวงพระธาตุดวงเดียวแต่ก่อนหนตางเตียวมันตึงไก่เหลือเกินเวียงเก่าเวียงหลังตั้งอยู่บนเนินเมินตามเมินปากันขึ้นไปไว้เปิ้นตึงเล่าหรือจาว่าผีกันผีดุไผ่ตึงบะก้าบุเป็นดงนาป่าไม้
โทษ ผีดุขนาดเนาะ
<laughs> ครับพระธาตุห้าดวงพระธาตุดวงเดียว
ประวัติไข่จ่าดองหน้าป่าไม้ไผ่ตึงบ่ไกลเพราะเป็นที่อาคันเข้าป่าล่าสัตว์ตัดไม้ตัดวันนะเอาไหนละบัตตานะบ่พ้นวันก็หันให้ย้อนมีวิญญาณโดฟักคุมขังจะเพลละจะทางก็ตึงอยากแต่ใบสิวิใจยาผู้บาต้านไทยไข่โบราณองค์พระเจดีย์
ครับครูบาเจ้าศรีวิชัยนอจะบูรณะพระธาตุดวงเดียวครับ
ปางเมื่อพศ2487ต้องใจทีเด็ดบังครูบาข่าวปีเพราะว่าผีสปะว่าผีครูบาข่าวปีตั้นบาเคยกลัวเพราะว่าผีผีผีพอบาหันตัวผมปุ๊เต็มหัวยังมากลัวเจนลำ
<laughs> แต่กันเนาะ
จริงน่ากลัวหรอผีอ่ะ
ผมปุ๊เต็มหัวยังมากลัวเจนลำตนที่จะช่วยกำคือครูบาข่าวปีพูดถึงเรื่องผีมันมีหลายผีครูบาข่าวปีเป็นต้นมีสัจจะอาหักป่าไม้บ้านเมืองเมืองฝ่ายผีเพศพงพายผีสือผีกะครูบาเสกทรายหวานผายหวานพระป้ายการเตจะนาฤทนาที
โอ้ ครูบานี่เก่งขนาดแต่นั้นเนาะ
ครับ ตั้นเสกก้อนหินจงตามเข้าบุญนาคเสียงลั่นคักคักผีปากันนีสัจจะอธิษฐานแม่พระธรณีเจ้าจามมารีได้ส่องหูแลงหันพระธาตุเจ้าดวงเดียวพระนางได้ปงปั่นดวงตามด15 วันก็บัวระมวลเรียบร้อย
ปะโท
บูรณะได้15 วันก็เรียบร้อย
ครูบาเจ้าข่าวปีปราบผีเสร็จสับยัง เด็ดประวัติเรื่องครูบาปราบจนพี่น้องศรัทธาห้อยไข่ตึงตำบลละจะเป็นอดทนละผจญเรื่องหอนให้สมัยตาก่อนบ้านเมืองนะบัจเจริญนะเขตที่เขตเถินละเป็นดงป่าไม้ครูบาปราบโจรที่ตำบลห้อยไข่ปอดังพระภาพค่อยลือจา
ครับมีก็ขโมยลักงัวลักควายนอ
พี่น้องเจ้าบ้านละประกันเดือดร้อนละมาเป็นทุกข์ย้อนนะว่าเกิดปัญหาพวกขโมยขี้ลักมาตึงมากนักหนาลักวัวลักควายวุ่นวายกู้บ้านจะเปิ้งตำรวจคอยมากวดก็บ่ไหวย้อนตังมันไก่จะเปิ้งไผกันนั้น จิม และน้อง
กำนันศรัทธาปากันมาบอกเล่าไว้สาครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ครูบาบอกว่าโจรบ่ใจผีดีบัดดีกูจะโดนปืนส่องศรัทธาระก็ว่าขอครูบาปานนี้ช่างจะมีวิธีอันใดดีบอกพ้องครูบาข่าวปีตัวศรัทธาขี่ล่องไปยืนส่องตัดตีปากตั้ง
ดูโอ้
ปากไปพอกำล็อก
ปราบโจรทำแล้วเนาะ
กำบะหินสองก้อนเอาขึ้นมาเป่าแล้วครูบาเจ้าเอาจ้องลงท่ามกลางบะกองเสร็จสับท่านก็ได้กลับหลังพุทโธธรรมังจะออกหัวออกก้อยอันเนี้ยกะวิธีปราบโจรศรัทธาบางคนว่าหยังมาจิบจอย
เจ้า
อ๋อศรัทธาบางคนก็แต่งดูถูกครูบาเจ้า
พองว่าอุตลิพองก็ว่าจิบจ้อยตาคืนหนึ่งต่อร้อยจัดน่าจะตันกินปราบได้หาจะเอาหัวแต่ต่างตีนละครูบาได้ยินได้ก็ยิ้มดักอยู่บะกองได้2-3 วันผ่านไปอัศจรรย์ใจละคนคิงปอลูพี่น้องเจ้าบ้านปะกันนั้นเล่าอู้ต่างคนก็ชื่นสู่ยินดี
โอ้เป็นจะไดครับแม่ครูครับ
โอ้ พระพดางัวควายที่หายไปจากคอกมันได้ปิ๊กป้อคืนมาไปสักทีตาตี้โจรไล่ลักใหญ่เอาหนีผู้บ้าข่าวปีใจลิทีช่วยแก้เพราะว่าควายหายไปได้เป็น10 วันยังหูกับหลังหันอัศจรรย์เตเต